ครับวันนี้ผมก็จะมาโปรโมท channel ของ Gungamer นะครับ นี่ก็เป็นเอ่อกันนะครับ โคตรกากอะครับ
เออ
ดูครับ ดูครับเดี๋ยวผมจะขอเสียงให้ดูครับ
อืมสอน
นี่ครับขอเสียงหน่อยครับ
เสียงเออเรียบร้อย เสียงแล้ว
เห็นไหมครับน่าคุณได้ยินแล้วนะครับ คุณ Gungamer คุณโต้งนะครับ คุณโต้ง
เดทมาก
คุณโต้ง
เราใช้
คุณโต้งยิ้มนะครับ
ตัวนี้ นะครับ
เขาเขาเป็นเอ่อ มือใหม่นะครับ เกมเมอร์มือใหม่ เขาไม่รู้หรอกครับ เปิดเพลงจะติดลิขสิทธิ์ อ่า
กำลัง จะสอนไอ้นี่ไอ้ไก่
นะครับ ผมก็
ว่า
ฝากกด Subscribe Channel คุณ Gungamer TVTH ด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กดไลค์เยอะๆนะครับ เขามีกิจกรรมดีๆให้นะครับ เขาเป็นคนที่ใจดีนะครับ คุณ Gungamer ที วี วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นี่ครับเขียนตามผมครับไม่มีอะไรมากครับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้อง
มันจะจบ เนี่ยเพราะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่ครับเขียนตามผมเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บาย
เทียบเราที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืม กดไลค์กดซับ กดให้หมดเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ อะไรวะ
ให้ผมทำคลิปต่อ
คือนั่นแหละนะ
นะครับ
ได้เลย
อ่ะตอนเรานี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ เกมเมอร์มือใหม่นะครับ
ครับ
subscribe เลยครับ